เต่าล้านปีนะครับผม เดี๋ยวผมจะพามาดูเต่าล้านปีของที่วัดบ้านใหม่ไทยถาวรนะครับผม ที่ที่ผมยังจำวัดอยู่นะครับ เต่าล้านปีครับผม ดูเดี๋ยวไปดูข้างในว่ามีอะไรบ้างนะฮะ นู่นมีตัวหนึ่งอยู่นู่น อืม เห็นไหมครับ มีตัวหนึ่งเห็นแต่หัวอยู่นู่น นู่นนู่นนู่นเห็นแต่หัวลงไปแล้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 ว อีกตัวหนึ่งโผล่หัวขึ้นมานะครับผม แล้วก็มีอีกที่นู่นนู่นคืออีกตัวหนึ่ง เต่าแล้วก็มองไกลๆน่าจะมีกบตรงนู้นน่าจะเป็นกบด้วย กบโอ้กบ ข้างล่างก็เป็นกบ ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างน่าจะมีเต่าแล้วก็กบ นะครับ ดูกำลังกินอาหารอยู่ตอนแรก นี่ มีอาหารกิน อย่างอร่อยครับ เดี๋ยวไปดูอีกอันหนึ่งในกรงนี้คือมีอะไรบ้าง ขอดูหน่อยว่าตัวนี้คืออะไร อู้ตัวนี้คือเม่นครับท่านผู้ชม เม่นนู่นมันนอนออกมันตื่นแล้ว เห็นไหม นี่นี่นี่โอ้โหเม่นตัวเบ้อเริ่มเทิ่มเลย โอ้โหเห็นเห็นไหมครับเห็นไหมครับ ดูดูมันออกมาแล้วเนี่ย มันโฟกัสไม่ค่อยจะเห็นนี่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 ตัวเบ้อเริ่มเทิ่มเลยฮะ โอ้มันของไปกินแล้ว อยากจะให้เห็น ชัดๆขอเปิดดูหน่อยเร็วก็แล้วกัน แต่คงน่าจะคงไม่เป็นอะไรนะครับ ดูดู ดูเขากิน นี่เปิดมาแล้วนู่นฮะ ตอนแรกหลับโอ้โหแบบหลับสบายเลย เหมือนเขาจะเชื่องเลยนะครับตัวนี้ ดูกิน ฮัลโหล โอ้โหดูกินกินข้าวโพดอ่อน อร่อยไหม ฮะ อร่อยไหมเนี่ย ดูกินดูกิน มีความสุขซะเหลือเกิน มีความสุขไหม โอ้ มีเสียงกินซะด้วย โอ้โหแน่นอนจริงๆ โอ้โห มีเสียงกินไหมอร่อยไหม กินไปกินไป ดูครับตัวก็เริ่มมาเทิมนะ ที่วัดนะครับผม โอ้โห ใหญ่มาก ดู มีเสียงกินด้วยโอเคไม่กลัวแล้วกินไปนะ อร่อยไหมกินไปเลยไม่กลัวแล้วไปบ๊ายบาย ไม่กลัวแล้วไม่ได้กวนไม่ได้กวนไปแล้ว เดี๋ยวจะพาเดินดูนะครับผมบรรยากาศภายในวัดนะฮะ ร่มรื่นฝนหยุดตกไปนะครับอากาศก็ไม่ได้ร้อนอากาศกำลังดีนะครับผม ฝั่งนู้นก็จะเป็นแบบโบสถ์หรือว่าสิมกลางน้ำฮะเดี๋ยวจะพาไปดู นู่นนะครับก็จะมี น้ำมีอะไรนะครับโบสถ์เหมือนโบสถ์อยู่กลางน้ำอะไรประมาณนี้นะครับ บรรยากาศร่มรื่น นู่นฝั่งนู้นก็จะเป็นหน้าวัดนะครับผมหลังจากที่เรา <laughs> ตรงนี้จะเป็นเต่าล้านปีที่ผมให้ดูนะครับผม เมื่อกี้นะฮะ เต่าล้านปีเขาเขียน ครับผมแล้วก็จะมีเม่นตัวเบ้อเริ่มเบ้อเทิ่มเลยนะครับผมน่าจะเป็นของ ที่วัดที่ ญาติโยมเขาเอา มาบริจาคแล้วก็ให้เลี้ยงไว้ นะครับผมก็คือตัวใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยนะครับผม น่าจะถูกเลี้ยงมาเพราะว่าเขาน่าจะแบบ คุ้น คุ้นชินกับมนุษย์มากเขาไม่ได้รู้สึกว่าเขากลัวอะไรมากมายเลย นะครับวันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ ภายในวัด นะครับผม ฝั่งนี้ก็มีนู่นยาวไปถึงนู่นเลยนะฮะ แต่ถ้าเกิดวันไหนว่างๆก็จะพาเดินดูแต่วันนี้ก็คือก็ก็คือว่างแหละ ก็คือจะให้ดูบรรยากาศทางด้าน โซนนี้นะฮะ อืม บรรยากาศดีครับ ฝั่งตรงนั้นนะฮะตรงนู้นก็จะเป็นกุฏิของ เจ้าอาวาสนะครับผมตรงนู้นก็จะเป็นถนน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำ นะครับ สระน้ำใหญ่เลยทีเดียว ช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงฤดูฝนนะครับผมเข้าสู่ฤดูฝนนะครับผมก็จะมีน้ำไหลมาจะสังเกตเห็นได้อยู่นู่น ก็จะมีน้ำไหล ฝั่งนู้นทางนู้นก็จะเป็นหมู่บ้านนะครับ ไปเดี๋ยวพาพาเดินไปดูบรรยากาศ กันต่อนะครับ จะพาไปดูตรงสะพาน ตรงนู้นนะครับผมที่ญาติโยมเขาเดินมาทำบุญในวันพระ นะครับผมเขาก็จะเดินผ่านทางหมู่บ้านนะครับผมเดินผ่านเข้ามาทางสะพานตรงนั้นนะครับผม หรือว่า ท่านไหนสะดวกมาทางหน้าวัดก็จะขับรถมอเตอร์ไซค์หรือว่าปั่นจักรยานมาทางหน้าวัด ท่านไหนอยู่บ้านใกล้ ฝั่งสะพานฝั่งข้ามอ่าฝั่ง ตรงข้างวัดนะครับผมก็จะ เดินมาทางข้างวัดกันนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นลาน ตรงนี้สามารถทำกิจกรรมอะไรได้ต่างๆนานา นะครับแดดเริ่มออก อ่อนๆแล้ว โอ้ตรงนี้มีแต่ โคลนนะครับ โอ้ ตรงนี้ก็จะเป็น น้ำนะครับ สระน้ำอีกก็คือช่วงนี้เป็นช่วงน้ำหลากเข้าสู่ฤดูฝนนะครับผมก็จะมีน้ำก็จะ มีสีที่มันเข้มขึ้นนะครับผมปกติก็คือ ก็น้ำก็จะใสนะครับผมแต่ตรงนี้มันเป็นน้ำเหมือนน้ำล้นนะครับ คือเข้ามาแล้วก็ถ้าเกิดพอเต็มความจุก็จะ ล้นออกไปเดี๋ยวผมให้ดู ตรงนี้ก็จะเป็น ไหลจากตรงนู้นนะครับผม ไหลจากท่อตรงนู้นมา ก็จะมาล้นออกจากตรงนี้นะครับผม นี่นี่สะพานที่ผมพูดถึงนะครับผมตรงนู้นก็สามารถที่จะเป็นเดินเข้าสู่ หมู่บ้านได้นะครับผม นี่เดี๋ยวผมพาไปดูสะพาน ช่วงนี้ก็เป็นช่วงน้ำหลาก ปกติน้ำจะแบบเยอะมากนะครับผมแต่ฝนก็คือเริ่มหยุดแล้วนะครับ ดูให้ดู บรรยากาศบ้านใหม่ไทยถาวรนะครับผมเมื่อก่อนเด็กๆก็คือเคยมาเล่นน้ำที่นี่ด้วย นะฮะ ให้ดูบรรยากาศนะครับผมความร่มเย็นความสุขสบาย ก็ไม่มีอะไรมากครับผม เมื่อก่อนตอนเด็กๆก็คือได้มาเล่นน้ำที่นี่ โตที่นี่ พอถึงตอนนี้ ได้มีโอกาส นะครับผมก็ได้มามาบวชแล้วก็มาจำ ที่วัดบ้านใหม่ของเรา นี่เองนะครับ ไม่มีอะไรมากครับพาเดินดู สถานที่ภายในวัด นะครับผม ความสงบความร่มเย็น ครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเอามาให้ดูกันเฉยๆนะครับผม